ภารกิจ ของโยมอั้ย เพชรทอง ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว อั้ย เพชรทอง ชื่อนี้จะปรากฏอยู่ในดวงใจของคนไทยพุทธ มิมีวันลบเลือนเลย อั้ย เพชรทอง ได้ชี้โทษกบฏแก่พวก บี อาร์ เอ็น ขบวนการแนวร่วม ปฏิวัติ มาลายูปัตตานี บัดนี้หน่วยงานทหารฝ่ายความมั่นคง มีท่านแม่ทัพภาคสี่ ได้ดำเนินการทางข้อกฎหมาย ข้อหากบฏในการแบ่งแยกดินแดนต่อพวก บี อาร์ เอ็น ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ฉากหน้า บี อาร์ เอ็น พยายามพูดใช้คำว่าสันติ แต่ฉากหลังใช้วิธีการอุ้มฆ่า สังหารคนพุทธ และตำรวจ ทหาร ข้าราชการครู จนครูพุทธได้ สูญพันธุ์ไปแล้วในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ชัดเจน และก็ฆ่าพระสงฆ์อย่างต่อเนื่อง ปัญหาเหล่านี้จะสงบสันติอย่างแท้จริงได้ ขอให้ภาครัฐและ หน่วยงานความมั่นคงทุกเหล่าเอาจริง ในการแก้ไขปัญหา แบ่งแยกดินแดน คนไทยส่วนใหญ่ ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้น ให้ดำเนินการทุกรูปแบบ อย่าให้กลุ่ม บี อาร์ เอ็น แบ่งแยกดินแดนไทยอย่างเด็ดขาด ขอขอบคุณ เป็นกำลังใจให้กับคุณโยมอั้ย เพชรทอง ที่ชูธง พิทักษ์แผ่นดิน และอุทิศตนอย่างเด็ดเดี่ยว ถึงแม้จะถูกกล่าวโทษเช่นไร แต่โยมอั้ย เพชรทอง ไม่เคยฆ่าใคร ไม่เคยเป็นผู้ก่อการร้ายใดๆ ต่อแผ่นดิน แต่ ที่อั้ย เพชรทองยอมทุกอย่าง ในวันนี้ มีวัตถุประสงค์อย่างเดียว ประกาศให้คนพุทธทั้งแผ่นดินได้ตื่นรู้ ความรู้เท่าทัน เท่านั้น คือทางรอดของแผ่นดิน คุณโยมอั้ย เพชรทองไม่ยอมก้มหัวให้กับ พวกกบฏ ก็เท่านั้นเอง ขอเจริญพร และก็ขอให้ครอบครัวของโยมอั้ย เพชรทอง จงภาคภูมิใจในผลงานของโยมอั้ย เพชรทองที่ได้ประจักษ์แจ้งให้ทั่วโลกได้รับรู้ความเป็นจริง ซึ่งเกิดขึ้นใน ประเทศไทยเรา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้